ค่ะเด็กๆเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะ ลูกสีเขียวนะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ
ต่อไปเด็กๆดูนะคะ วงกลมล้อมรอบข้อที่ถูกต้อง มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ภาพใดอ่านออกเสียงสระต่างจากพวก กอไก่นก ขอไข่กวาง คอควายมด นี่ นกเป็นสระอุ นี่ กวางเป็นสระอา มดเป็นสระอุ อ่า อันไหนไม่เหมือนเพื่อนคะ ข้อไหนคะ กอไก่ ขอไข่ คอควายที่ไม่เหมือนเพื่อน อ่า สระอาไม่เหมือนเพื่อน ลูกวงกลมขอไข่นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นสระอุเหมือนกัน อืม ต่อไปดูข้อที่สอง เด็กผู้หญิงคนนี้กำลังทำหน้า หมายความว่าอย่างไร กอไก่ดีใจ ขอไข่เสียใจ คอควายตกใจ เขาทำหน้ายังไงคะ เสียใจ อยู่ขอไข่วงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม อะไรเอ่ย มีตารอบตัว บนหัวมีจุก ถ้ารอให้สุก หวานอร่อยชื่นใจ เด็กๆดูนะคะ อะไรคะ มีตารอบตัว บนหัวมีจุก นี่ สับปะรดมีตารอบตัว เหมือนเพลงที่เราร้องนะลูกนะ ต่อไปข้อที่สี่ ภาพในข้อใดอ่านออกเสียงสระอา สระอาไม้เท้าคนแก่นะคะ กอไก่หมา ขอไข่หนังสือ คอควายวิทยุ สระอาไม้เท้าคนแก่เหมือนตรงไหนคะ นี่ อันนี้สระอือ อันนี้สระอุ อ่า อันไหนเป็นสระอาลูก นี่ หมาวงกลมเลยค่ะ ต่อไปรูปกบ แจกรูปคำได้อย่างไร มาดูนะคะ ก บวก สระอุ บวก บอใบไม้ นี่เห็นไหมคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่คอควาย วงกลมค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วมาระบายสีเลยค่ะ ข้อที่ลูกวงกลมไว้